วัสดีครับผมครูมะนาวนะครับ วันนี้จะมาให้ความรู้เกี่ยวกับ ใบฉำฉาหรือต้นจามจุรีนะครับ ว่ามีประโยชน์อย่างไรนะครับเก็บนะครับใบฉำฉานะครับหรือต้นจามจุรีที่ ร่วงหล่นลงมานะครับ ใบก็ กวาดกองไว้นะครับ นะ แล้วก็ใส่รถเข็น เสร็จแล้วเราก็เข็นใบ กองไว้นะครับ มา ครับใบฉำฉานะครับที่เราได้มาก็มา เก็บใบที่มันร่วงหล่นมานะครับ เมล็ดก็นำไปปลูกได้นะครับมันร่มเย็นดี มันต้นมันโต นะครับ มันก็ร่มเย็นดี
ไหนครับอันครูบาดาอยากถามครูบาดาหน่อยอันมันเป็นยังไงนะอัน สูตรว่าอัน เมล็ดมันใช่ไหมเราถ้าเราจะนำไปปลูกเราทำไงนะ
เอาไปฝังดินได้เลย
โอ้
ฝังดินได้เลยครับ
นี่ครับประโยชน์
ก็จะเกิด
ของจามจุรีครับใบฉำฉาครับนี่คือเมล็ดครับเมล็ดนะครับ
เมล็ดมัน
อ๋อเป็นอย่างนี้เนาะ
ครับ
นี่ครับพี่น้องครับ ใบจุลีและใบฉำฉาครับเมล็ดมันจะมีเมล็ด ครับวันนี้นะครับว่าครูมะนาว ก็จะมาให้ความรู้เกี่ยวกับใบจามจุลีหรือว่าใบสำสานะครับเนี่ยว่ามีประโยชน์จังใดนี่ครับครูมะนาวเพิ่นกา จะนำใบนี่ครับไปร่วมกันไว้เพื่อสิให้เกิดเป็นปุ๋ย
ใบไปรวมนะครับ ก็เก็บธรรมชาติครับแบบธรรมชาติเลยใบที่มันร่วงหล่นลงมา ก็เก็บไป นะครับ ดีกว่าที่เราจะปล่อยทิ้งนะครับ เรามาทำเป็นปุ๋ย
โอ้ นี่ครับ ชมครับ
เรามาทำเป็นปุ๋ยหมัก
นี่ครับชม
ไป
บรรยากาศนะครับของต้นจามจุรีครับ
ด้วย
นี่ครับว่าเยอะไหมครับนี่ครับ นี่ครับเขาก็จะเอาใบจามจุรีครับ มา คือมาเก็บไว้ครับเก็บไว้เพื่อจะทำเป็นปุ๋ย การเก็บมาแล้วอ่ะเราจะมีการรดน้ำรดอะไรไหม
รดน้ำครับเรารดน้ำเพื่อให้เกิดกระบวนการหมักเนาะ ประมาณ5-6 เดือนเนี่ยเราถึงจะใช้ได้เนี่ย รดน้ำนะครับเนี่ยเราก็รดน้ำ เราได้ใบมาแล้วก็มารดน้ำ
นี่ครับเป็นวิธี
เกิด
การของใบจามจุรีและใบฉำฉานะครับ
การหมัก
คือเราคือหมักอาจเป็นปุ๋ยเลยบ่มันจะเป็นปุ๋ยเลยบ่
ครับ เป็นปุ๋ย ประมาณ5-6 เดือนเนี่ย คือเราหมักทิ้งไว้เลยครับไม่ต้องมี อะไรเราก็ รดน้ำไว้ แล้วมันก็จะ เป็นปุ๋ยให้เรา
แสดงว่าอันใบสำฉานี่มันมีประโยชน์หลายอย่างตอนอาจารย์
โอ้มีประโยชน์มากเลยครับนี่ ถ้าเราไปซื้อเขาราคาแพงนะครับนี่เพราะว่า มันมีแร่ธาตุหลายอย่างมากเลยนะครับเรานำไป ปลูกพืชเนี่ยพืชจะเจริญเติบโตได้ดีนะครับทำให้ดินร่วนซุย นะครับแล้วก็มีธาตุอาหารหลายอย่างที่ อยู่ในใบสำฉานะครับนี่
เอออ่านมันมีไหมมันมีไหมที่เป็นปุ๋ยแล้ว เป็นปุ๋ยแล้วแหละ
มีครับ ผม เดี๋ยวจะพาไปดูครับ จะพาไปดู ที่เกิดกระบวนการหมักแล้วนำไปใช้แล้วนะครับจะนำไปใช้ได้แล้ว อันนี้คือขั้นตอนในเรื่องของการหมักก่อนนะครับนี่ ครับ รดน้ำไว้ นี่คือใบจามจุรีนะครับหรือต้นใบสำชานะครับที่เราได้ทำการหมักเสร็จ นะครับมันก็จะได้ประมาณนี้ครับ แต่เราก็เวลาเราจะไปปลูกเนี่ยเราก็จะเอามาใส่กระถางแบบนี้นะครับ
การหมักอันคูมะนาวนี่หมักกี่วันนะถึงได้เป็นปุ๋ยนี่
ประมาณ5 ถึง 6 เดือนครับเราหมักทิ้งไว้เลยครับหมักทิ้งไว้เลย นะเราหมักทิ้งไว้แล้วก็ให้มันก็จะย่อยสลายเองนะครับแบบนี้ มันก็จะย่อยสลาย
ไม่อ่านเราอ่านเขาอ่านหมายถึงว่าใบจามจุรีเดี๋ยวเขาเอาไปใส่มีประโยชน์อะไรยังเนี่ยที่เขาสามารถเอาไป
ใส่ได้ทุกพืชเลยครับนะครับโดยเฉพาะพวกพริกพวกมะนาว
อืม
แล้วก็พวกดอกไม้ปลูกดอกไม้ปลูกไม้ประดับปลูกอะไรต่างๆ
อืม นี่ครับ มันเป็นปุ๋ยครับเป็นปุ๋ยชั้นดี
นี่ครับนี่ ไนโตรเจนสูงนะครับเนี่ยจะนี่ นะครับไนโตรเจนสูงทำให้ดินร่วนซุยนะครับเนี่ย
อืม
นะ
ใส่อ่านต้นไม้ก็ได้บ่ใส่ต้นไม้ใส่อิหยังใดเนี่ยนี่
ครับใส่ต้นไม้ได้ใส่พริกใส่พืชนะครับพืชผักสวนครัวเรานี่แหละนะ บ้านเราพืชผักสวนครัวบ้านเราพวกพริกพวก พืช ไม้ประดับอะไรต่างๆนะครับ เขาหาซื้อแพงนะครับเนี่ยตามร้านดอกไม้พวกไม้ประดับเนี่ย เขานำไปเป็นส่วนผสมนะครับ นะ นำไปเป็นส่วนผสมในการที่จะนำไป ผสมกับดิน แล้วก็เลยปลูกพวกไม้ประดับพวกอะไรต่างๆนี่ นะครับใส่กระถางเขาดิ
อันนี้เตรียมไปอันปลูกต้นไม้บ่
ครับเตรียมไปปลูกต้นไม้ครับเนี่ยเตรียมไปปลูกต้นไม้ นะ เนี่ย นี่เราก็ใช้ได้แล้วครับหรือเราจะนำไปผสมกับดินก็ได้นะครับ
ไม่เอาน้ำมาลดอีกไปลด เวลาเราว่างไว้สิบ่เอาน้ำมาลดอีกบ่
อ๋อไม่ต้องครับ
กัน
ไม่ต้อง เนี่ย มัน มีแร่ธาตุสูงนะครับเนี่ย ไม่ต้องนำน้ำมาลดนะครับนะเรานำไปปลูกไปอะไรต่างๆเราค่อยรดน้ำเอา
นี่ครับ ประโยชน์ของใบจามจุรีและใบสำสานะครับมัน
นี่ครับ
นี่ครับ ผมจะมารีวิวนะครับ รีวิวให้ชมครับ นี่ครับ การต้นใบจุลีใบต้นใบฉำฉา
ใส่พริกครับ ใส่ไปเลยนะครับโยนใส่อย่างนี้เลย คือมัน สามารถที่จะช่วยบำรุงต้นพริกได้อย่างดีเลยนะครับนี่ใบงามนะนี่ พริกก็ปลูกไว้ที่หลังบ้านหลังอะไรต่างๆเนี่ยก็สามารถนำมาใส่ได้ ใส่อย่างนี้โอ้ย ลูกดกนะครับนี่ลูกดก พริกลูกดกมากใส่แล้วงามครับ
การใส่เอามาใส่หลายบ่
ก็ใส่พอประมาณพอสมควรครับ
โอ้ยครับอย่างงามเลยครับ
ครับ ใส่พอสมควรใส่พอประมาณ ครับเราไม่ได้มีสูตรว่าเราจะต้องใส่ประมาณเท่าไหร่แต่เราดูความเหมาะสม นะครับเราก็ใส่เพราะว่าเป็นพืชเป็นปุ๋ยอินทรีย์ครับ ปุ๋ยอินทรีย์ งาม แล้วงามครับธรรมชาติบ้านเราก็ มีปุ๋ยอินทรีย์ปลอดภัย ปลูกไว้กิน ตามบ้านเราครับเนี่ย งาม ต้นพริก งาม ไม้หน้าบ้านนะครับเนี่ย ต้นไม้หน้าบ้านได้ครับเนี่ย ต้นไม้ดอกไม้นะครับไม้ดอกไม้ประดับ นะพืชผักสวนครัวใส่อะไรได้หมดเลย การนะครับนำ ใบฉำฉาที่กระบวนการหมักเสร็จแล้วเราก็มาใส่ นะครับใส่ต้นไม้ใส่พืชผัก ไม้ประดับใส่อะไรนะครับ ในโรงเรียนนะครับเราก็สามารถนำไปใช้ได้ นะครับใส่ต้นไม้นะครับเป็นอินทรีย์นะครับ จากธรรมชาติเราไม่ต้องใส่เคมี นะ แล้วไม่ใส่ได้เลยนะครับมันก็จะทำให้ดินร่วนซุยดี มีเลือดธาตุนะครับ ไม้ประดับใส่พริกใส่ไม้ประดับได้นะครับ
การใส่ ปุ๋ย ใบฉำฉาหรือว่าจามจุรีที่ใส่เยอะบ่
ก็ใส่พอสมควรพอประมาณครับใส่พอประมาณ
ดูนะครับว่าครูมะนาวครับใส่ครับ การใส่ต้นไม้ครับ เราไม่ต้องใส่ปุ๋ยคอกแล้วเราใส่แค่นี้เนาะ
ครับไม่ต้องใส่ปุ๋ยคอกใส่แค่นี้ก็พอ
นี่ครับขั้นตอน การปลูกต้นไม้แล้วครับเราก็ใส่
ใบกะเพรานี่ก็ได้ใส่พืชผักใส่ไม้ประดับใส่อะไรต่างๆใส่เลยครับ ที่สนใจนะครับที่ต้องการที่จะซื้อใบจามจุรีนะครับก็ติดต่อได้ที่เบอร์ผมนะครับ 0849387795 นะครับสำหรับผมนะครับครูมะนาวนะครับขอบรรยายเกี่ยวกับใบจามจุรีหรือต้นชำสาเพียงไว้เท่านี้นะครับขอบคุณครับ